สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ผมก็จะเป็นช่องวิโรจน์ โมดิฟายครับผม วันนี้ก็จะพามาชมไอตัวที่ว่าผมทำไว้ครับไอตัวไอ ที่ว่า เอาไอตัวไบโอดบิดมาช่วยในการผสมไฟทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟ โซลาร์เซลล์แต่ผมจะใช้เป็นไฟจาก อินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์สองตัว นี่ที่ผมถ่ายทำตอนอันนี้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม นี่ครับแผงที่ผม ลงกับอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งครับอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้จะเป็น poly สองแผงแล้วก็ mono half cell หนึ่งแผงนะครับ นี่นี่แผงแตกครับอันนี้สี่ร้อยกว่าวัตต์อันนั้นสามร้อยกว่าวัตต์ครับ ผมขนานกันทั้งหมดนะครับตัวนี้ จับตัวไหนได้จับใส่อย่างนี้ครับวางไว้กับพื้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมเอาไม้หนุนหนุนก่อนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับพระเอกของเราจะเป็นนี่นะครับ เป็นแผงมาฟัดนะครับ ที่ผมพาทำกันนะครับนี่ครับแผงมาฟัด ในนอ นี่ครับแผงมาฟัด โวลต์ของเขาครับนี่ครับ แผงทั่วไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จับแบบว่า ขนานตอนนี้ขนาน ขนานสอง อันนี้ก็ขนานสองส่วนตัวนี้จะเป็นเดี่ยวครับตอนนี้ก็เดี่ยวครับจะเป็น คืออนุกรมอนุกรมเหมือนกับอนุเราอนุกรมสี่แผงครับตัวนี้ เรามีหกแผง อันนี้จับคู่จับคู่อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้คืออันนั้นคืออันนี้เข้านู้นครับ เข้านี้กันสองตัวครับตัวนี้จะเป็นอนุกรมอันนี้ก็มาอนุกรมครับ สายอย่างนี้ครับต่อสายไปง่ายๆครับ เดี๋ยวตามชมไปเลยครับ เอาผมเอาสายไฟไปไหนครับ นี่ครับสายไฟครับแค่นี้ครับผมทำ นี่ครับ สายไฟก็เป็นสายไฟบ้านเรานี่แหละครับ ส่วนแผงตรงนั้นครับ นี่ครับสายไฟ ผมเดินตามดินครับ เนี่ยสายไฟดำ เนี่ยไปนี้เลยนะครับ สายไฟขึ้นไปนู่นครับ เดี๋ยวให้ดูครับอันนี้คือจะช้าหน่อยครับวันนี้ ผม ไปแบบไม่ตัดต่อนะครับถ้าตัดต่อเดี๋ยวบางท่านก็ว่าผมตัดต่อคลิปนะครับ ผมจะเอางี้เลยนะครับ นี่ครับอันนี้สายสายไฟตัวนี้ จะเป็นสายไฟตัวแผง poly กับ mono เมื่อกี้นะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับ ดำมานี้เปลี่ยนเป็นสายดำไปแล้วครับ อันนี้เนี่ยครับผมต่อจำสายอย่างนี้นะครับ เป็นสายขาวอยู่แล้วครับนี่สลับไปเรื่อยครับหาสายไหนได้จับสายไหนได้ก็ไปสายนั้นครับ จะวิ่งคู่กันไปครับเดี๋ยวจะมีอีกเส้นหนึ่งจะวิ่งไปไปหาปั๊มนะครับ ขึ้นบ้านครับนู่น เดี๋ยวขึ้นบ้านในผม stop ก่อนครับ นี่ครับมาดูครับอีกตัวหนึ่งอันนี้คืออินเวอร์เตอร์จาก หนึ่งพัน วัตต์ที่ผมถ่ายทำให้ดูนะครับ ของที่ว่าลงมาจากแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ เพื่อให้เขาควบคุมตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะ จัดตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ครับกล้องวงจรปิดครับ ตัวนี้ก็ซ้ายก็ขึ้นไปหาไอตัวที่ว่าเข้าไดโอดบิดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปใช้งานนู่นครับพอจะชาร์จไอพวก ไฟฉายนะครับ บ้านผมก็สร้างยังไม่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับผม รอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับพอดีเราขึ้นบันไดมาแล้วนะครับ แบบตัดตัดนิดเดียวนะครับคือคือช่วงขึ้นช่วงเดิน นี่ครับสาย ที่ทำงานผมอันนี้ก็เป็น บ้าน ที่ว่าซื้อมาราคาสามหมื่นครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ นี่ นี่ครับไดโอดบิดตัวผสมไฟครับ เอาตัวนี้จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี อันนี้ไฟ ดี ซี ครับไฟจากแผงเนี่ยผมจะเขียนไว้อย่างนี้ครับ บวกลบครับถับปลั๊กมาเหมือนกันครับ เพราะว่าสายตัวนี้ผมเก็บมาจากไอ้กระท่อมกระท่อมกระท่อมที่ว่า กระท่อมหลังนู่นนะครับกระท่อมหลังนู่น ที่ดึงสายไฟไปนู่น ก็ท่อมหลังนู่นนะครับ ผมเลยมาทำตัวนี้ครับ ชั่วคราวก่อนนะครับ หาเก็บสาย นู่นครับสายขึ้นมานู่นอันนี้สายจากแผงที่ตรงแผงมาฟัด ส่วนตรงนี้ เห็นไหมครับเส้นนี้มันจะเป็นสายจากโพลี โพลีมาลงมาลงเข้า charger ตอนนะครับตัวนี้ ตอนนี้ผมเสียบระบบไปแล้ว นี่ไฟ เอ ซี เดี๋ยวผมเคลียร์ไว้เดียวกันลืมเดี๋ยวบางบางท่านก็ว่า ผมโกหก นี่ เอ ซี ครับ นี่ เอ ซี อันนี้ ดี ซี ครับ นี่ ดี ซี อันนี้ ดี ซี อันนี้ เอ ซี นะครับ อันนี้ผมจำสายแล้วครับนี่ นี่จำสายแล้วครับอันนี้คือไฟจาก ดี ซี นะครับ มาเข้าตัวนี้ครับอันนี้สายจากเข้า switching ครับ เนี่ย switching ทำงานครับตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานครับ มันอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์ครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี อันนี้ ดี ซี เอ ซี ครับ ผมใช้กับพัดลม ซึ่งตอนนี้ผมทดลองกับไอตัวหม้อหุงข้าว ก็ไอตัว ความร้อนไอเนี้ยเขาเรียกความร้อนอะไร เตาความร้อน เตาความร้อนแล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราเป็นคลิปต่อไปครับ ตัวนี้ ผมลองแล้วสามตัวนี้ไม่ผ่านครับ เพราะว่า switching ผมมัน สิบสอง โวลต์เนาะ สิบสอง โวลต์ไอ้ห้าสิบ แอมป์จริง แต่ว่า มันปล่อยมันต้องมีไอ้พวก capa capa ตัวใหญ่ครับ คือกันไฟกระชากนะครับ อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยเอาเพียวๆก่อน เดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ อันนี้ อันนี้หม้อหม้อหุงข้าว เสียบปุ๊บ นี่ครับ มันจะลองติดติดติดอย่างนี้ครับ คือระบบไม่ทำงานครับ ตัวนี้ก็จะ กระพริบนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าผมทำยังไง ที่ผมทำปลั๊กอย่างนี้คือเพื่ออะไร นี่ปลั๊กตรงนี้นะครับ ถ้าปกติเขาจะมีคันเอากันนะครับ แต่ผมไม่มีคันเอา ผมเอาปลั๊กไอตัวเก่าๆเนี่ยครับ มาแค่ กำหนดว่าตัวไหนคือบวกลบไว้ คือเอาตัวนี้เอามิเตอร์เช็คเช็คก่อนครับ เราเสียบตัวนั้นเข้ามาแล้วก็เช็คว่าตัวไหนคือบวกลบแค่นั้นเอง พอมีปัญหาแล้วก็ถอดปลั๊กง่ายครับ ถอดปลั๊กดึงปลั๊กเลยครับ เดี๋ยวเช็คไฟจากปลั๊กก่อนนะครับนี่ ว่ามันเช็คตัวนี้คือบวกไว้ ผมก็จิ้มนี้ครับ จิ้มเลยครับ ไหนนอ นี่ครับไฟจากแผงนี้ตรงครับสามร้อยสามสิบห้าโวลต์ครับตัวนี้ ดี ซี นะครับผม นี่ครับเป็นไฟ ดี ซี นะครับ ไหนนอมันไม่ติด นี่ครับไฟจาก ดี ซี นะครับอันนี้ ไฟจาก ดี ซี สามร้อย สามสิบสองโวลต์ครับตอนนี้ครับนี่มีแดดครับตอนนี้ นี่ครับครึมๆครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับกรกฎาคมครึมๆครับไม่มีแดดครับพายุเข้าด้วยครับ ไม่มีแดดครับไม่ได้โม้ครับ <laughs> อันนี้เรามาเช็คไฟ เอ ซี กันนะครับ เดี๋ยว เอ ซี เราเราคลิกไปที่ เอ ซี ก่อนครับ เดี๋ยวให้คลิกนี่ลูกศรครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น เอ ซี นะครับอันนี้ ดี ซี ครับผม อันนี้ไฟตัวนี้เส้นนี้มาจาก ไออินเวอร์เตอร์ เอ ซี นะครับ เราจิ้มสายไหนก็ได้ครับ นี่ครับผมจิ้มเลยนะครับ จิ้มเลยครับป้าบ นี่ไฟจาก เอ ซี ครับ อยู่ที่สองร้อยห้าโวลต์ เอ ซี นี่ครับ สองร้อย สองร้อยห้าโวลต์ครับ เป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ตัว หนึ่งพัน วัตต์เมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามาดูไฟ ดี ซี ฝั่ง ดี ซี บ้างครับ นี่ ดี ซี ครับ ฝั่ง ดี ซี นี่ครับ ดี ซี สามร้อยสามสิบห้า โวลต์ครับ มาดูฝั่งขาออกครับ เราผสมไฟแล้ว นี่ครับ มันจะเป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ สามร้อยสามสิบสี่ โวลต์ ถ้าว่าถ้าว่าเราถอดปลั๊กไอ้ ดี ซี ออกปั๊บ นี่ถอดแล้วนะครับ ตอนนี้ถอดแล้ว ผมถอดแล้วผมเดี๋ยวผมจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มอีกทีหนึ่งปั๊บ นี่ไฟจาก ดี ซี นะครับ เอ ซี นะครับ คือไฟจาก เอ ซี สามร้อย สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ เครื่องก็ทำงานครับ ปกติ คือถอดปลั๊กปุ๊บ หรือว่าสับอาลงปุ๊บ มันก็ติดเหมือนเดิม ทีนี้เราเสียบครับ เริ่มเสียบเป็นไฟ ดี ซี เราต้องดูด้วยขั้วครับ เพราะว่าขั้วผมทำปลั๊กไว้ ทาสีไว้ นี่คือขั้วบวก แล้วก็เสียบเลยครับ ปั๊บ เนี่ยเสียบ เสียบปุ๊บ เสียบปุ๊บ นี่ครับ จิ้มดูดูก่อนครับ ไฟก็ขึ้นเท่าไหร่ สามร้อยสามสิบ สามสิบสาม สามโวลต์ประมาณนี้ครับ นี่คือไฟ ดี ซี เราเอา ดี ซี มาเสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอด เอ ซี ออกครับ ปั๊บ นี่ถอดแล้วครับ ถอด เอ ซี ออกครับ โวลต์มาเท่าไหร่ นี่ สามร้อยสามสิบสาม โวลต์เหมือนเดิม อันนี้คือไฟจาก ดี ซี นะครับ นี่ ผมเสียบไว้ ส่วน เอ ซี ถอดแล้ว แล้วจิ้มตรงนี้ครับ เป็นไฟ เอ ซี ไฟก็ไม่ย้อนกลับ อันเป็นไดโอดบิดครับตัวนี้ เครื่องเราก็ทำงานเหมือนเดิมครับ นู่นครับ สว่าง ตัวนี้ก็ติดเหมือนเดิมครับ พัดลมเราเปิดได้ นี่ครับ อันนี้คือเรากรณีที่ว่าใช้พลังงานฟรีจากแผงให้แผงมาช่วย มาช่วยไอตัวไฟบ้านเรานะครับ อันนี้คือสาธิตในการเหมือนกับไฟบ้าน แต่ผมจะใช้จริงๆคือเอาตัวเนี้ยทำปลั๊กเลยครับ เสียบอย่างนี้เลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นขึ้นมา แล้วก็เข้าไอตัวไดโอดบิด ทีนี้มาใช้งานทั้ง switching เพื่อใช้กับไอตัวนี้เพื่อไปขับพัดลม ตัวนี้ใช้ได้แค่พัดลมนะครับ เพราะว่า switching ผมมันตัวเดียว ถ้าเราอยากให้มันเสถียรวันนี้เราก็ต้องมีคาปาลูกใหญ่มาช่วยนะครับ กันไฟตก เพราะว่าตอนผมเสียบปุ๊บไอตัวนี้มันจะตก มันกระพริบ แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้ไฟไม่ลดแล้วครับ ไฟอยู่เท่าเดิม อันนี้คือไม่มีแดดนะครับครึ้มๆครับวันนี้ ไม่มีแดดจริงๆนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยวผมจะสาธิต คลิปต่อตัดไปนะครับ ตัดไปนี่ผมจะเสียบตัวนี้ กันอาร์คครับ กันอาร์คคือผมต้องการที่กระท่อมผมคือต้องการให้มันใช้ทั้งหม้อหุงข้าว แล้วก็พวกบอโวอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ไอตัวไอปั๊มลม เพื่อใช้ในสวนนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำ มาใช้ในสวนนะครับ พอเอาตัวเนี้ย มาช่วยเพื่อเพื่อไว้หุงข้าวครับ หุงข้าวให้พ่อแม่หุงข้าวช่วงกลางวัน คือไม่ต้องไปหาฟืนครับ แล้วก็ไอ้พวกต้มน้ำร้อนน้ำร้อนเดี๋ยวผมก็มีตึกน้ำร้อนมามามาช่วยอีกทีหนึ่ง ส่วนไอ้ตัวนี้เราแค่เอาไว้ เปิดพัดลมพูดง่ายๆแล้วก็เอาไปชาร์จไอ้พวก ไอ้ ไฟฉายโทรศัพท์ ไฟก็เสถียรขึ้น ตัวนี้ก็จะเข้าไอ้ตัวนี้ก็ผมจะทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเข้าออกจากไอ้ตัวนี้อีกทีนึง นี่จะออกตรงนี้นะครับ จะออกไอ้ตรงไอ้ ไอ้ตัวที่ไฟออกของของเบโอปิดเพื่อมาใช้กับกันอาร์ค เพราะว่ากันอาร์คตัวนี้ซื้อมาในราคาเก้าร้อยบาท น่าจะเก้าร้อยบาทตามนั้นครับ ซื้อมาก็หลายเดือนครับ นี่ครับ นี่ครับโวลต์ที่เขาต้องการ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยห้าสิบโวลต์ครับนี่ ตัวนี้สองพันวัตต์นะครับ ผมผมเอาสองพันวัตต์ตอนนั้นทาง ทางช่างเขายังไม่จัดทำไอ้ตัวสามพันวัตต์ครับ ตอนนี้ตอนนี้มีสามพันวัตต์แล้วครับตอนนี้ ถ้าสนใจก็ทักถามนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์โทรให้นะครับ นะครับง่ายๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเสียบไฟบ้านปุ๊บนี่ครับ เสียบเลยครับ ไฟบ้านคือเราสลับสายไหนก็ได้ มันก็เสียบได้ หรือเราไม่อยากเสียบไฟบ้าน เอาตัวนี้มาเสียบไฟ ดี ซี ด้วยก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนกับไฟสลับสลับอยู่แล้ว เหมือนเราเวลากลัว switching กลัวว่าเสียบจากแผงไฟเข้าตัวไหนบวกหรือไม่ลบนะครับ เอาไฟจากแผงมาปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาสาย เข้าตัวนี้สามสายตัวนี้เอาสายไหนก็ได้ครับสองขั้วเอามาเข้ากับขั้วบวกขั้วลบจากแผง แล้วไฟตัวนี้ให้ถูกว่าขั้วบวกขั้วลบข้างในเอง มันมีเครื่องหมายบวกแล้วก็เข้าไปเลยครับ ตัวนี้ ใช้กับ charger อะไรก็ได้ครับ ตัวนี้มันรับไฟตั้งแต่ห้าสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับ จนถึงหกร้อยโวลต์ประมาณนี้นะครับ น่าจะหรือว่าพันพันสองประมาณนี้นะครับ จับดูครับไม่ร้อนครับ เฉยๆครับ อุณหภูมิไม่มีครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีโหลดโหลดเยอะ เดี๋ยวเราทำลงกันอาร์คอีกทีนึงนะครับ ไอตัว ไอตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้ดูครับ ไฟตัวนี้เท่าไหร่ สิบสี่จุดห้า ครับตัวนี้ คือไฟไม่ลดครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์ไปวัดดูให้ดูนะครับ ตัวนี้เราใช้คือเราใช้ไฟจากแผงครับตัวนี้เราไม่ได้ใช้ไฟจากไอตัวนี้ ไฟจากแผง นี่ครับ จิ้มให้ดูครับ ไฟก็อยู่เท่าเดิมครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์เหมือนเดิม คือเราไม่ได้ คือใช้แค่ เอาอินเวอร์เตอร์ไอตัวข้างล่างนะครับ เอามาล่อล่อไฟ ให้จะให้ switching เราตัวนี้เขา เขาไฟตกประมาณนี้นะครับ คือไฟจะอยู่คงที่นะครับ โอเคครับผม วิโรจน์ โมดิฟาย ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจหรือว่าติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อบางท่านมองหาว่าจะลดค่าไฟได้ยังไงนะครับ นี่แหละครับตอบโจทย์ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีตัวเชื่อมตัวนั้นครับเอาตัวเชื่อมนั้นเพื่อไปขับปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งโดยใช้ไอ้ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ผ่านไอ้กันอาร์คตัวนี้นะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจหรือว่าติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ